PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อของการเลือกซื้อเลื่อยโซ่ยนต์ที่มีคุณภาพดูอย่างไร ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สำหรับการเลือกเลื่อยยนต์อันดับแรกเลยนะครับที่ควรคำนึงถึงนะครับนั่นคือเรื่องของเครื่องยนต์นั่นเองและแน่นอนครับตามกฎหมายของประเทศไทยเราพวกอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยควรจะมีแรงม้าไม่เกินหนึ่งแรงม้านะครับซึ่งเครื่องยนต์ของ PUMPKIN ที่เราได้ผลิตออกมานะครับจะมีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สี่สิบห้า ซีซีนะครับให้กำลังสูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ วัตต์หรือเทียบเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้า แรงม้านะครับนั่นแสดงว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการเลยและความเร็วรอบหมุนเปล่าของเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับผมจะมีความเร็วอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีไปจนถึง สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีเรียกได้ว่าแรงเอาเรื่องเลยนะครับอันดับต่อมานะครับนั่นคือเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นั่นเองสำหรับคาร์บูเรเตอร์นะครับผมเป็นหัวใจสำคัญในการจ่ายน้ำมันนะครับหรือการดูดอากาศถ้าหากว่าตัวนี้มีคุณภาพที่ไม่ดีนะครับจะทำให้เครื่องของเรากำลังตกและทำให้การจุดระเบิดของน้ำมันเนี่ยอาจจะทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าคาร์บูเรเตอร์ของเรานะครับผมหลังจากทำการทดสอบแล้วผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการทดสอบของเราค่อนข้างหนักหน่วงเอาการเลยแต่คาร์บูเรเตอร์ของเรานะครับผมยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะรวมถึงคาร์บูเรเตอร์ของเรานะครับอีกข้อดีหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการดูดน้ำมันนั่นเองสามารถที่จะดูดน้ำมันในขณะที่ตัวเครื่องเนี่ยเอียงได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกคาร์บูเรเตอร์ที่ดีก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะทำให้เลื่อยยนต์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนั่นเองนอกจากคาร์บูเรเตอร์ที่ดีแล้วนะครับผมในเรื่องของระบบไฟฟ้านี่ก็ต้องดีอีกด้วยนะครับสำหรับการจุดระเบิดภายในเครื่องยนต์เนี่ยเราจะต้องการไฟที่เสถียรนะครับเพราะฉะนั้นหัวเทียนที่มีคุณภาพจาก Bosch การจุดไฟนะครับการจ่ายไฟเนี่ยบอกเลยว่าเต็มกำลังและมีประสิทธิภาพมากๆเลยหากจะเลือกหัวเทียนเนี่ยควรเลือกของที่มีคุณภาพอันดับต่อมาครับตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะขาดไปได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ บาโซ่และตัวโซ่นั่นเองสำหรับตัวโซ่ที่เราให้ไปนะครับจะเป็นโซ่จาก STIHL พี่ๆช่างไม้หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดีนะครับว่ามีความแข็งแรงเหนียวทนทานนะครับและคมนานอีกด้วยนะครับซึ่งเราก็แถมไปให้นะฮะตัวนี้ใช้ได้ยาวๆเลยเราได้ผลิตบาโซ่ตัวนี้ออกมาเป็นบาโซ่ที่รับประกันเลยนะครับว่าใช้งานได้นานกว่าบาโซ่ทั่วไปถึงสองเท่าเป็นบาโซ่ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะครับใช้งานจนลืมเลยในเรื่องของกรองอากาศนะครับผมก็เป็นชิ้นส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเพราะว่าถ้าเกิดว่ากรองอากาศไม่ดีเนี่ยตัวคาร์บูเรเตอร์เองก็ไม่สามารถที่จะดูดอากาศได้ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นอากาศที่เข้าไปเนี่ยจะต้องมีอากาศที่ค่อนข้าง flow นะครับแต่ต้องสามารถกรองฝุ่นได้ด้วยนะครับและนี่ก็คือการเลือกเลื่อยยนต์ที่มีคุณภาพนะครับผมเห็นไหมล่ะครับว่ารายละเอียดไม่ยากเลยสำหรับข้อมูลการเลือกซื้อเหล่านี้สามารถสอบถามได้กับผู้ขายนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้หรือหากต้องการจะไปช็อปเครื่องมือช่างอื่นๆนะครับสามารถเข้าไปที่ Pumpkin Corner นะครับร้านค้าตัวแทนจำหน่ายตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าครอบคลุมทั่วประเทศไทยแล้วนะครับในคลิปหน้าผมจะมาเจาะลึกกับการเลือกซื้อเครื่องมือชิ้นใดอีกโปรดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง